สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ก็ จะพามา ทำบุญ พามาเที่ยวนะ ตรงนี้ก็จะเป็น วัดบางจากจังหวัดนนทบุรี วันนี้ก็มาเราก็มาทำบุญนะฮะ ตรงนี้ก็ ด้านในแล้วนะด้านในวัดแล้ว เสียงภาคเสียงบรรยายจะไม่ค่อยลื่นหูก็ขออภัยด้วยนะครับ
ถ้าไม่ติดยูเทิร์นมันก็จะมาง่าย ใช่
วันนี้จะพามาเที่ยวใครที่ยังไม่เคยมานะ ใครที่ เคยมาก็มาคอมเมนต์ได้นะว่า ไปไหว้ตรงจุดไหนมั่งไปขอโชคตรงไหนมั่ง วันนี้ผมจะพามาทำบุญ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าใส่ถวายทราย ถวายก้อนอิฐ หิน อะไรประมาณนี้ฮะ ตรงนี้นี่ฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้เลย นี่เลยครับผมนี่ ใครหลายๆท่านที่เคยมาก็ มาทักมาคุยกันได้นะฮะ ตรงนี้จะเป็น
ถังละ50 บาทเลยจ้า
ถั
สร้างพระนอนตาหวาน
งใส่ทรายนะครับ ใส่ทรายใส่อันนี้เป็นพระนอนใช่ไหมครับ
จ้า ใช่ค่ะพระนอนตาหวาน
ถังละ 50 บาท นี่ครับ อิฐทรายปูนทราย พระนอน สร้างพระนอนตาหวาน นี่ฮะ ถังละ50 บาท ผมก็ เอามา1ถัง ก็ถวายไป60 บาท มาขอพรขอโชคขอลาภ รู้สึกว่าผมจะมาเป็นคนแรกนะฮะ เพราะว่าเทียนยังไม่ได้จุดเลย นี่ฮะ เทียนยังไม่ได้จุดเลย จากนั้นก็เดินมา ตรงนี้ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้แต่ ตู้ตรงนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ด้านหลังนี่นะครับ ร่วมสมทบทุนสร้างพระนอนตาหวาน ทำบุญไป60 บาท ใครเกิดวันอังคารนะครับ ใครเกิดวันอังคารก็มาทำบุญ หรือว่าเกิดวันไหนก็ได้ฮะ มา ร่วมบุญสร้างพระนอน ตรงนี้ก็จะมีธูปเทียน แล้วก็มี ทองแผ่นทอง ก็หยิบมาครับเราต้อง นี่ ไปเช็คจุดเองแล้วครับวันนี้ นี่จะเป็นคนแรกเลย จุดเสร็จตรงนี้ก็ ขอพรนะ ขอพรเสร็จก็ จุดธูปจุดเทียนเอา แผ่นทองนะ แผ่นทองมาแปะ ตรงนี้จะเป็นหัวใจนะครับ หัวใจขององค์พระ แปะทององค์พระ แปะทองหัวใจองค์พระนะครับผม เสร็จแล้วก็ไปกันต่อครับ ไปกันต่อด้านในเลยนี่
มา10 ปีปีนี้กุมารโลสร้างอีกหนึ่งองค์คือพ่อปู่นิลการนาคราช
มาถึงด้านในก็มี ปู่อะพ่อปู่
ความยาว 300 เมตร
นาคราช
และองค์ที่สองนี้ที่เราก่อสร้างอยู่เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใครจะมาขอพรขอโชคขอลาภก็ เข้ามาด้านในสุดเลยครับก็มีธูปเทียนดอกไม้
ใครที่ได้ร่วมสร้าง นะครับบอกได้ว่าเป็นบุญใหญ่ของท่านฉะนั้นมาถึงโค้งสุดท้ายอีก2 เดือนทุกคนไม่มีโอกาสที่จะได้ร่วมกันสร้างชื่อนามสกุลของเราอธิษฐานจิตได้หนึ่งชุด
ค่าบูชาก็ 20 บาทนะครับผม นี่ก็เป็นหลวงพ่อ โตนะครับ หลวงพ่อโต ไปครับ
ธูปพ่อปู่นะครับให้เรานำไปจุดที่บ้าน 3 ทุ่ม
เดี๋ยวเราไปไหว้กัน จุดธูปด้านล่างนะฮะ
9 นาที
แต่เดี๋ยวตอนนี้ผมขึ้นขออนุญาตขึ้นไปถ่าย
วันนะฮะก็ได้เดินทางมาถึงท่าน้ำแล้วนะ
คลิปด้านบนแป๊บนึงฮะ
รองเจ้าอาวาสนะฮะว่าที่รองเจ้าอาวาส <laughs> รองเจ้าอาวาส ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พระบอลนะพระบอล หลานอาวาสนะฮะก็ จะคอยทำพิธีนะครับลอยอังคารนะฮะ ฉะนั้นแล้ว อ่ะธูปเทียนจุดด้านในได้เลยลูกดึงหนังยางออกยางลูก แล้วก็จุดและตอนนี้นะครับใครที่ได้กราบขอพรพ่อปู่เหลืออีกจำนวน11ท่าน นะครับใครที่จะได้ของดีของคำชะโนดอธิษฐานกันวันนี้ทุกคนสามารถได้รับของดีนะครับ100 บาทของเราในวันนี้ก็จะกลายเป็นปูน และของดีจะได้อะไรอยู่ที่วาสนาของแต่บน แผ่นทองแผ่นแรกติดหลวงพ่อโตแผ่นที่2ติดพระศิวลีแผ่นที่3ติดพระปางประธานพรระฆังตีให้เสียงดังกังวานตีตั้งแต่ลูกแรกจนถึงลูกสุดท้าย ตีให้เสียงดังกังวานครับฉะนั้นวันนี้ลูกพ่อปู่จุดอธิษฐานด้านหน้านี่พ่อปู่ นะฮะอธิษฐาน ไปลำเดี๋ยวรอ
เอาละครับ หลังจากไหว้แล้วเราก็มาตีระฆัง
อันนี้
ตีระฆังให้รอบองค์พระนะครับ เพราะว่าจะมีระฆังแขวนไว้อยู่ รอบองค์พระเลยครับผม
ตีให้ทุกระฆังและทุกคนไม่มีโอกาสที่จะได้ร่วมกันสร้าง
หลังจากตีระฆังเสร็จแล้วก็ลงมา
ฉะนั้นชื่อนามสกุลของเรา นะครับให้อธิษฐานก่อนที่เราจะนำ
ขอพรพ่อปู่นาคราชนะครับ
พ่อปู่เปิด
ใครอยากได้พรอยากได้โชคอยากได้ลาภก็
นำเงินของท่านใส่ในขันสีทองให้ร่วมกันสร้างเป็นเจ้าภาพปูนกัน
มาขอพรพ่อปู่ตรงนี้จะมีคาถาบูชาท่านอยู่นะครับผม
วันนี้ตั้งอกตั้งใจ ใครที่ได้สร้างพ่อปู่ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีเป็นวาสนาหลวงปู่ทวด
อยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ตรงหน้าองค์พระเลยครับผม
รุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีครับตอนนี้
หลังจากขอพรพ่อปู่นาคราชเสร็จแล้วเราก็แวะมาขอพรพ่อปู่ฤาษีบ้างนะครับผม บอกเลยว่าตรงนี้เดี๋ยวผมมีเลขเด็ดให้นะครับ น่าจะท้ายๆคลิป
เดินเลยแล้วไม่เป็นไรครับ แม่เดินครบแล้วใช่ไหม อ่ะครบแล้วแม่ลงบันไดไปอีกครั้งหนึ่งลงบันไดไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วแม่ขึ้นโบสถ์ซ้ายมือเลยนะขึ้นโบสถ์ซ้ายมือเลยนะครับ ท่านที่ลอดโบสถ์ลงบันได4ครั้งก็จะเป็น3รอบแต่ถ้าเดินเลยแล้วไม่เป็นไรครับไม่ควรเดินย้อนนะ ทางวัดนี่ประกาศเลยนะครับถ้าลอดโบสถ์ที่นี่ไม่ควรเดินย้อนเพราะว่าวัดบางจากเราเนี่ยเป็นวัดชุมชนมอญ วัดรามันนะครับ เขาไม่สนับสนุนนะทางวัดเขาไม่สนับสนุนแนะนำให้เดินย้อนนะพยายามเดินเลยแล้วไม่เป็นไรครับ เดินเลยแล้วไม่เป็นไร แต่ถ้าจะเดินลอดโบสถ์ให้ถูกวิธีก็ต้องนับจากการลงบันไดนะลงบันไดนะครับลงบันได4ครั้งก็จะเป็น3รอบแล้วก็เดินสวดมนต์ไว้พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิจบแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับท่านที่ลอดโบสถ์ที่นี่ ท่านใดที่จะบูชาดอกไม้ตรงหน้าเคาน์เตอร์ดอกไม้ที่ทางวัดได้จัดเตรียมมาไว้เนี่ยครับน้องๆสาวชนทุกท่าน พอเจ้าที่เขาถามนะครับเจ้าที่เขาถามว่าเราตอบได้เลยนะครับ จะลอดโบสถ์ก็ลอดโบสถ์ครับหรือจะไม่ลอดโบสถ์ไหว้พระก็บอกเจ้าที่ได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านใดที่บอกว่าไม่ได้ลอดโบสถ์จะขึ้นไปไหว้พระอย่างเดียวพอท่านไหว้พระเสร็จแล้วจะเดินมาลอดโบสถ์อันนี้ถือว่าคุณพูดไม่มีสัจจะนะครับต้องเป็นคำไหนต้องเป็นคำนั้นนะครับจะไหว้พระก็ลอดไหว้พระจะลอดโบสถ์ก็ลอดโบสถ์เพราะว่า มันจะมีความหมายนะครับจะมีความหมายกับตัวเรานะครับ ถ้าลอดโบสถ์ก็จะมีพิธี นำเหรียญใส่พานและอ่านป้ายสีม่วง แต่ถ้าท่านใดที่ไหว้พระอย่างเดียวก็ขึ้นไปไหว้พระได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอันนี้ก็ขอให้ตอบตรงประเด็นกับเราสักนิดหนึ่งนะ พอทางเจ้าที่เขาถามเนี่ยนะครับ จะลอดโบสถ์ไหม หรือจะไหว้พระอย่างเดียว
เอาละครับหลังจากที่เราโยนเหรียญใส่บาตรที่มีวันเกิดปีเกิดของเราเสร็จแล้วก็ จะกลับนะฮะด้านหน้าโบสถ์นะฮะตรงนี้ด้านหน้าโบสถ์จะมี องค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์สีทองและก็องค์สีดำนะฮะ อยู่ตรงหน้าโบสถ์ ก็เข้ามา ขอพรมากราบไหว้ขอพร องค์ท่านได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีที่บูชา มีถาดนะฮะมีถาดบูชาจะมี ดอกไม้ ธูปเทียน ไหว้บูชาด้วยดอกกุหลาบนะครับหรือว่าดอกอะไรที่เป็นสีแดงเพราะท่านจะชอบสีแดงครับผม นะครับเดี๋ยวเราไป ไหว้ขอพร จากท่านก่อน ด้านหน้าจะมีคาถาบูชา ท่านองค์ท้าวเวสนะครับผม ก็มาสวดแล้วก็ขอพรกันได้เลยครับ ขอพรเสร็จแล้วก็มาถวายเงินฮะ20 บาท ลูกขอ20 ล้านแล้วกัน <laughs> ตรงนี้ฮะซ้ายมือจะเป็นองค์หน้าเทพนะครับ ขวามือก็จะเป็นองค์ปราบมาร ก็สาธุนะครับ พอมาถึงช็อตเด็ดนะครับ ว่าใครมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคนะครับผม จับลูกของหน้า พ่อปู่ฤาษีนะครับ ตอนที่เราแวะไหว้เมื่อกี้ผมก็เอามาลงไว้ท้ายคลิป ก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับ วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 67 นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 1 ขอเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ขอมีโชคมีลาภครับ ขอให้พ่อปู่ให้โชคให้ลาภนะครับผม สาธุ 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 ไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ